วันนี้มีเพลงมาสอนเนาะ ยังไม่ต้องร้อง ฟังก่อนนะครับ ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซู ลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซู กว้างและลึก โอเคนะ ดูนะครับ ร้องอย่างนี้ครับ ฟังนะครับ ฟัง ลึกและ ขอโทษ ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้างและลึก เดี๋ยวเราร้องด้วยกันเนาะ ร้องพร้อมกับครูเลยนะครับ ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้างและลึก ดูท่านะ ท่าประกอบเพลงนะครับ ลึก ยังไม่ต้องทำ และกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซู ลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูนั้นกว้างและลึก อ้าว ยืนครับ เอายืน ยืนประจำ ยืนให้ตรง ยืนให้ตรงจุดของตนเอง เอายืนครับ ยืนให้ตรงจุด ยืนให้ตรงจุดของตนเอง พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ปรบมือหนึ่งครั้ง จับหัว จับไหล่ จับเอว จับหัว จับไหล่ กอดอก อ้าว พร้อมนะ เราร้องเพลงด้วยกันก่อน กอดอก ครูก็กอดอกนะ กอดอกครับ เราร้องเพลงก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้างและลึก โอเค เรามาทำท่าพร้อมกัน ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้างและลึก ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้างและลึก โอเค ขออาสาสมัครสองคน มาเลย มาข้างหน้าเลย ยืนข้างหน้า ที่เหลือ จับหัว จับไหล่ กอดอก ร้องเพลงนะ สองคนทำท่า ร้องเพลงนะ ร้องเพลงให้เพื่อนทำท่า พร้อมยัง กอดอกค่ะ กอดอก ภูผากอดอก ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้างและลึก ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้างและลึก โอเค ปรบมือให้หน่อย ต่อไป สอนอาสาสมัครสอง หญิงหนึ่งคน ชายหนึ่งคน เอา มาแล้ว นี่มาแล้ว มาเลย มาสิ จันจิรา อันนี้มาแทนเหรอ ผู้หญิง อ้าว พร้อม อ้าว ยืนประจำจุดของตนเอง สิงหา สุภวิทย์ ประจำจุดของตนเองครับ พร้อมหรือยัง คนร้องเพลงพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้า งและลึกความรักของพระเยซูกว้างและลึกอีกหนึ่งรอบ ลึกและกว้าง ลึกและกว้างความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึกความรักของพระเยซูกว้างและลึก อ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้เพื่อนด้วยอ้าวกลับที่เดิม โอเค
พร้อมกันไหม
ต่อไป อาสาสมัคร เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวคุณจะเลือกจะเลือกนะครับตั้งแต่ ชยานุชมาจนถึงภวัต เป็นคนทำนะ1 2 3เนี่ยนะเป็นคนทำอีกฝากฝั่งนี้เป็นคนร้องเพลง พร้อมนั่งลง คนที่ทำยืนขึ้น ยืน คนที่ทำยืนยืน ยืนขึ้นยืนสิครับ คนที่ร้องเพลงนั่งลงกลุ่มที่ร้องเพลงนั่งลง ดูเพื่อนไปด้วยนะครับพร้อมยังยืนสิครับ อ้าวปรบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง จับเอว จับไหล่ จับหู จับหู จับหัว ดึงผม ดึงหู ดึงหู กอดอก พร้อมแล้วฝั่งนี้ร้องเพลงนะครับช่วยกันร้อง1 2 3ลึกและกว้าง ลึกและกว้างความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึกความรักของพระเยซูกว้างและลึกอ้าวต่อไปสลับกันฝั่งนี้นั่งลงฝั่งนี้ยืนขึ้น ฝั่งนี้ร้องเพลงฝั่งนี้ทำท่า ไม่ต้องร้องเพลงนะคนทำท่าไม่ต้องร้องเพลงเราจะฟังว่าคนร้องเพลง ร้องเพลงถูกไหม ยืนตรงจุดครับ พร้อมหรือยังอ้าวคนร้องเพลงพร้อมหรือยัง คนร้องเพลงตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง คนทำท่าจับหู กอดอก กอดอก พร้อมแล้วนะครับ1 2 3ลึกและกว้าง ลึกและกว้างความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้างและลึก โอเค ทั้งหมดยืน ทั้งหมดยืน อ้าว ทำพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง พร้อมยัง ทำด้วย ร้องเพลงด้วยนะครับ อ้าว หนึ่ง สอง สาม ลึก เดี๋ยว ลึกเหรอ ไม่เหรอ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้าง ลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ความรักของพระเยซูลึกและกว้าง ดูหา กว้างและลึก กว้างและลึก ความรักของพระเยซูกว้างและกว้าง โอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อย